สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับทำนายดวงชะตา 16-31 ธันวาคม 2566 ลัคนาราศีพฤษภครับดวงดีครับส่งผลให้ได้พลังคู่อสีติธาตุดาวประจำตัวและดาวการเงิน นะ คอมโบกันนะความปังมาเยือนชัวร์ๆนะครับโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปีนะครับ สิ้นปีนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีอะไรดีๆมาฝากกันแน่นอน กราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะอ่ะ17 ธันวา ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพมรณะ ย้ายบ้านซะละมั้งพฤษภนะย้ายบ้านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ครับหรือว่าบ้านเรือนพันธุ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพมรณะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลง แล้ว อยู่ร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศมรณะส่วนดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวพฤหัสก็เข้าเรือนวินาศ กลายเป็นเกษตรแลกเรือน มรณะวินาศวินาศมรณะแบบนี้แถมยังได้ตำแหน่งเกษตรด้วย เท่ากับว่าความเปลี่ยนแปลงความทุกข์ความโศกความเขาเรียกว่าความเสียหายไม่คาดฝันทั้งหลาย จะจบสิ้นลง นะจะจบสิ้นลง ภายในปี 2566 นี้นี่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จังหวะจะโคนของดวงดาวเนี่ย บ่งบอกไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าปี 2567 จะเป็นปีที่รุ่งของชาวลัคนาราศีพฤษภแบบสุดๆ <laughs> เรียกว่ามาดีมาแรงเลยนะครับฉะนั้น จังหวะปลายปีเดือนสุดท้ายและเป็นครึ่งเดือนสุดท้ายของปี 2566 เป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าทุกอย่างเซตระบบลงตัว นะครับวินาศไปมรณะมรณะไปวินาศไอ้ความเขาเรียกว่าอึมครึมเสียหาย ไอ้ความไม่แน่นอนในชีวิตทั้งหลายจบ ปิดจ็อบเดือนธันวา66อย่างชัดเจน นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงกระทบถึงเรื่องบ้าน เรื่องอะไรต่างๆนานา มีโอกาสครับนะย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะเปลี่ยนแปลง รูปแบบชีวิตแบบเดิมๆนะครับเรียกว่าถ้ามันจะเสียมันจะหายมันจะอะไรก็ตามก็เอาให้สุด ในปี 2566 ในเดือนธันวาคมนี้ นะครับหน้าที่การงานอะไรต่างๆปิดจ็อบ อะไรที่มันต้องเสียให้มันเสียไป นะอะไรที่มันต้องการการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสเปลี่ยนแปลง แล้วทิศทางเป็นไปได้ด้วยดี นะครับเพราะอังคารกับพฤหัสเขาเป็นคู่สมพลกันและเขาแลกเรือนเกษตรกันแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะจบสิ้นและสมบูรณ์ นะครับ ปิดจ็อบปลายปีสวยๆนะ มันมีเขาเรียกว่า มรณะและวินาศยังไงก็ความหมายก็หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อแลกเรือนแล้วเกษตรปุ๊บ มันจะจบสิ้น นะครับ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ รถลายวดยานพาหนะนะเก่าแล้วนะแย่แล้ว ไม่ไหวแล้วขับมาหลายปีเปลืองน้ำมันนะเปลืองค่าซ่อม ตัดอกตัดใจขายทิ้งปิดโปะจบ ออกคันใหม่ไฉไล เป็นไปได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งเรื่องบ้านและเรื่องรถนะ มันเป็นจังหวะดีทีนี้ที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในปลายปี และก็ปลายเดือนด้วย นั่นก็คือดาวศุกร์และดาวพุธของท่านดาวศุกร์คือดาวประจำตัว ดาวพุธคือดาวการเงิน และ ดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะสิ่งใหม่ๆดาวศุกร์และดาวพุธนั้น เป็นดาวธาตุน้ำทั้งคู่ นะครับ ดาวศุกร์น้ำฝน นะน้ำต้นทานตาน้ำ น้ำบนภูเขา ดาวพุธ น้ำใหญ่แม่น้ำมหาสมุทรทะเล ทั้งสองดาว โคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ธาตุน้ำครับ เมื่อดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำ เราจะเรียกว่าคู่อสีติธาตุอสีติแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ ธาตุ นะแปลว่าได้พลังธาตุที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ และก็เป็นดาวตัวเองและก็เป็นดาวการเงิน ก็แน่นอนดาวตัวเองกับดาวการเงินอยู่ด้วยกันและอยู่ถูกธาตุแบบนี้ความสำเร็จในเรื่องเงินทองของชาวลัคนาราศีพฤษภชัดเจนเป๊ะปัง นะครับได้กำลังดีได้กำลังแรงด้วยความเป็นคู่อสีติธาตุ แล้วเมื่อดาวธาตุน้ำนะครับดาวคู่ธาตุน้ำกับราศีธาตุน้ำเนี่ยมันส่งผลดี ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างชัดเจน เพราะตัวท่านนั้นเป็นราศีธาตุดินนะ พฤษภ เป็นราศีธาตุดิน น้ำกับดินเป็นธาตุที่เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายกุศลธาตุ เป็นธาตุที่ดีเป็นธาตุที่เกื้อหนุนเป็นธาตุที่ส่งเสริมกัน นะแถมยังเขาเรียกว่ามันลงตัวทุกอย่างทั้งดาวประจำตัวทั้งดาวการเงินมาอยู่ถูกธาตุอยู่ด้วยกัน นะครับแล้วส่งผลเล็งดวงชะตาเข้าไป ก็น้ำกับดิน นะครับก็ส่งเสริมการดินดำน้ำชุ่มนะครับดินห่อหุ้มน้ำนะน้ำก็เข้าไปเขาเรียกว่า ปรับปรุงดินดินที่มันแข็งเกินไปได้น้ำเข้ามานะก็สามารถที่จะเอาดินและน้ำนั้นมาทำประโยชน์ได้ อันนี้วิเคราะห์กันแบบธาตุเนี่ยถือว่าดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับนอกจากนั้นยังได้รูปดวงพิเศษในเกณฑ์ ปลายเดือนนั่นก็คือรูป เขาเรียกว่าจตุสไดเกณฑ์นะจตุสไดก็คือดวงสี่ธาตุนะครับลัคนาพฤษภเนี่ยธาตุดินเห็นไหมมีมฤตยูกับลัคนาของท่านอยู่ ราศีสิงห์นี่ธาตุไฟมีพระจันทร์เดินเข้ามานะครับธาตุน้ำก็คือพุธศุกร์อันนี้คู่อสีติธาตุดูดีเลย และธาตุลมก็คือดาวเสาร์ราศีกุมเข้าไปเห็นไหมเป็นรูปกากบาท1 4 7 10นะครับสี่ธาตุ พอมันได้ดวงสี่ธาตุแล้วถึงลัคนาเนี่ยจะได้คุณสมบัติได้คุณประโยชน์อย่างมากมาย ดวงสี่ธาตุชัดเจนอยู่แล้วดินน้ำลมไฟครบถ้วนนะบริบูรณ์ สมบูรณ์ได้เรื่องของธาตุเด่นสุดก็คือธาตุน้ำอย่างที่ได้เรียนไปให้ทราบตั้งแต่ตอนต้น ทีนี้มาดูในเรื่องของภพเรือนนะครับ ตนุก็คือตัวตนใช่ไหม พันธุคือหลักทรัพย์ถูกไหมครับปัตตนิคือคู่ครองกัมมะคือการงาน สี่เรื่องหลักในชีวิตของท่านจะสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ตัวเองคู่ครองหลักทรัพย์นะบ้านที่อยู่อาศัยนะรวมด้วยแล้วก็การงานสี่เรื่องนี้ จะ เขาเรียกว่าดาวจะส่งมุม ของทั้งสี่เรื่องส่งให้ตัวท่าน มีความสำคัญ ประสบผลสำเร็จ นะดูดีและชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ เนื่องด้วยดาวพระราหูเอง นะดาวเจ้าเรือนการงานก็อยู่ในเรือนลาภะ กัมมะลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ ลัคนาราศีพฤษภ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเดินหน้าอยู่ในเรือนการงานแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนในหน้าที่การงาน แน่นอนจะเป็นภาระอันหนักอึ้งพอสมควรด้วยความที่เป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์ ให้คุณครับแต่ให้คุณแบบเขาเรียกว่าหนักภาระรับผิดชอบ เรียกว่าอึดอัดมีความทุกข์มีความเหนื่อยมีความลำบาก แต่จะส่งผลดีในระยะยาว ในขณะที่ดาวเจ้าเรือนการงานจริงๆแล้วก็คือดาวพระราหูซึ่งอยู่ในเรือนลาภะ กัมมะลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ ชัดเจน <laughs> ชัดเจนและดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภพูดง่ายๆราหูดีครับตั้งแต่17ตุลาที่ผ่านมาจนถึงนู่น พฤษภา68ยาวๆนะครับยาวๆ ดาวราหูอยู่ในเรือนลาภะยาวๆแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะครับ เรียกว่าภาพรวมในช่วงสิ้นปีสิ้นเดือนสิ้นปีเลยเนี่ยนะสองโอกาสมาบรรจบ คบกันทั้งคู่ ถือว่าดูดีเลย นะจุดร้ายในดวงชะตาหมดไปจุดดีในดวงชะตาเดินเข้ามา สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภจุดร้ายก็อย่างที่บอกครับดาวอังคารดาวพฤหัสซึ่ง วินาศมรณะมรณะวินาศ ไอ้ความเสียหายทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปเขาเรียกว่า มันปิดทางร้ายเปิดทางดี สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนเปิดจุดที่มันดีและเด่น ชัดเจนมากๆนั่นก็คือดาวศุกร์ดาวพุธ เข้าสู่ธาตุน้ำเป็นคู่อสีติธาตุแล้วส่งตรงถึงดวงถึงลัคนาแบบเต็มๆได้เกณฑ์ดีๆหลายอย่างมาบรรจบกัน นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในวันที่31พฤษภาคม31 ธันวา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดาวพระเกตย้ายเลยนะเข้าสู่เรือนพฤหัสเนี่ยเกี่ยวกับทำบุญ เนี่ยเกี่ยวกับการทำบุญนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าดาวพระเกตกับดาวพฤหัสพฤหัสคือดาวบุญเกตคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา นะเข้าเรือนวินาศอย่าตกใจนะแปลว่า ท่าน มันก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้ในความหมายของภพมรณะภพวินาศเนี่ย งั้นเมื่อดาวบุญกุศลดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร แล้วพฤหัสกับเกตก็เกี่ยวกับบุญกุศล นะครับ ใน ท่านที่มีความเชื่อนะในเรื่องของหลักศาสนาหรืออะไรก็ตามนะทำบุญขึ้นปีใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย จังหวะดี นะเพราะดวงอย่างที่บอกอ่ะมันปิดทางร้ายแล้ว นะครับปิดจ็อบปิดสิ่งร้ายๆในสิ้นปีพอดิบพอดีฉะนั้นถือโอกาสนี้เป็นฤกษ์งามยามดีครับในการทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะวินาศแปลว่าอะไรอยู่ข้างหลัง นะ อะไรอยู่ข้างหลังล่ะกรรมเก่าไง นะกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะ ถือว่าเป็นการดีเลยนะแล้ววันที่31ธันวาเนี่ยก็เป็นวันที่ มีกิจกรรมเน้นอะไรบ้างสวดมนต์ข้ามปีอย่างเงี้ยดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอันนี้ใครที่เขาเรียกว่าสามารถสละเวลาหรือว่า มีความ ใส่ใจหรือทำเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยอันนี้อนุโมทนาสาธุด้วย นะครับแต่มันเป็นจังหวะนี้จริงๆ ด้วยดวงดาวนะด้วยดวงดาวที่ดาวพฤหัสกับดาวพระเกตุอยู่ด้วยกัน เนี่ย เรียกว่าดวงเปิดปิดเคราะห์ เปิดสิ่งที่ดีเข้ามา ก็เป็นจังหวะในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษก็ดีให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ปี67พฤษภเนี่ยจะเป็นราศีที่บอกได้เลยว่าจะต้องเป็นราศีดวงดีลำดับต้นๆชัดเจนครับ นะชัดเจนฉะนั้นปลายปีนี้นะส่งปีนี้เราทำนายจากดวงดาวถ้าดาวไม่บอกเหตุผมก็ไม่พูดมั่วๆ นะครับพระเกตุพฤหัส อยู่ภพวินาศ อันเนี้ยทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับหรือเป็นการเขาเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลขออโหสิกรรมในกรรมเก่าที่เราเกิดมา เป็นลักษณะแบบนี้ และดวงเอ่ยจังหวะเอ่ยมันมาแบบนี้จริงๆนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ดีจุดดีๆก็มีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะพูดแต่แบบให้แบบโอ้ทำบุญแก้กรรมอะไรไม่ใช่นะ ทำบุญก็คือส่วนกุศลนะในการที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะทำให้จิตใจเราปลอดโปร่ง โล่งสบายปีมาฟ้าใหม่เป็นปีแห่งเราและชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเตรียมพร้อมตรงนี้จุดดีนะชัดเจนมันเห็นอยู่แล้วเนี่ยพุธศุกร์อีกคู่เนี่ยอย่าดูเบานะครับ ดาวศุกร์ดาวพุธอยู่ในธาตุน้ำได้พลังอาศีติธาตุและน้ำกับดินมันเสริมกันมากนะครับเสริมกันมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจุดดีมีนะจุดเสียเองเนี่ยอย่างที่บอกครับ ผมมองว่าไอ้เสียมันก็คือเสียในจุดสุดท้าย ซึ่งจะทำให้แบบทุกอย่างมันจะจบมันจะสิ้นสุด แล้วมันเป็นการแบบ แหมจังหวะแบบนี้นะ ในเรื่องของ สิ่งที่เรามองไม่เห็นบุญกุศลแก้กรรมเจ้ากรรมนายเวรเงี้ยคือกรรมมันแก้ไม่ได้หรอก แต่หมายถึงว่าโอเคสิ่งที่เราได้ทำโดยที่รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี ไม่ว่าจะในชาตินี้ก็ดีอดีตชาติก็ดี นะครับถือว่าเป็นจังหวะนี้ นะครับเป็นจังหวะนี้ในการที่จะเราไม่รู้หรอกทำอะไรมาไว้บ้างนะครับก็ขออโหสิกรรมไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับญาติสนิทมิตรสหายบรรพบุรุษของเรานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วมันเหมือนกับ ทำให้เราเนี่ยไปข้างหน้าต่อได้แล้วไปแบบก้าวกระโดด สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ซึ่ง ดวงดีแน่นอนนะดวงดีแน่นอนก็เรียกว่าจังหวะดีๆก็มีจังหวะที่จะพัฒนาก้าวหน้าในปีต่อไปสูงมากๆนะครับเดี๋ยวดวงปี67เตรียมมาแล้วนะเตรียมพร้อมแล้วนะครับกำลังเรียกว่าวิเคราะห์วิจัยกันอย่าง หนักหน่วงนะช่วงนี้นะ เดี๋ยวจะนำมาฝากนะอีกไม่นานครับนะติดตามกันได้ในดวงประจำปี 2567 นะว่ากันไปกันแบบชัดๆเลยนะครับว่ากันไปเป็นเดือนๆแบบนี้เลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่าน อ่ะเลขมงคลมีมาฝากไหม16 ธันวานะ ก็6ตัว นะ อย่างที่บอกครับ6ตัวมาอย่างน้อยๆ1นะมาอย่างเต็มที่ก็3อ่ะไปดูสถิติใช่ไหม519เข้า3มี3ตัวท้ายด้วยถูกไหม3ตัวท้ายด้วย16พฤศจิกา90นะมันเบิ้ล9ไง990นะ ก็มา2อ่ะตีมา2แต่มา3ตัวท้าย619เห็นไหม ครั้งนี้มาตัวเดียวครับยอมรับไป1ธันวานะ97ถูกไหม097มาแค่7นะบอกแล้วมันยังไงมันก็ต้องมาอย่างน้อยติดปลายนวมสัก1นะครับแต่265 256 265นะครับเลขหน้า3ตัว มันแปลกคือเราทำเนี่ยเราดูเฉพาะ ใส่เสื้อคือ3ตัวบนถูกไหม แต่บางทีมันมา3ตัวลาก3งวดติดเลย3ตัวหน้า3ตัวหลังเนี่ยแต่ว่ามันจะไม่ตรงตัวแบบนี้นะ ผมก็พลาดไป นะ256ไงไป265นะไม่ได้เล่นแบบกลับเกือบอะไรแบบนั้นเข้าใจไหม3ตัวหน้า3ตัวท้ายอ่ะมันไม่มีให้กลับนะมันต้องไปกลับเลขเอาเอง นะมันไม่เหมือน3ตัวบนใช่ไหมมันกลับได้นะมันกลับได้นะฉะนั้นก็ลองจับ ทริคดูนะอันนี้ทิปเลขมงคลเนี่ยเดี๋ยวผมมาอีกรอบนะครับมาแบบละเอียดวิเคราะห์วิจัยถอดตัวเลขอันนี้เอามาฝากไว้สำหรับท่านที่ ก็ต้องการแก้มือ <laughs> นะพฤษภอ่ะ6สวย6สวยนะครับ ดาวศุกร์นะดูดีเห็นไหมดาวศุกร์ดูดี ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยใช้ได้ นะครับ ลองพิจารณาดูชอบแบบไหนลองจับคู่ดูนะจับคู่ไป30ได้ไหมนะ360แบบเนี้ย271แล้วแต่นะครับ อาจจะมาตัวหนึ่งอาจจะมา2ตัวอาจจะมา3ตัว นะครับอันนี้เอามาฝากไว้สำหรับพิจารณาเฉยๆถ้ามันตรงกับเลขบ้านเลขรถเลขอะไรของท่านเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับอ่ะ ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมาเต็มๆอีกทีในคลิปเก็บตัวเลขมงคลใกล้ๆวันนะครับยังไงชาวลัคนาราศีพฤษภครับนะ น้ำหนักในการวิเคราะห์ดวงชะตา มองว่าทิศทางไป ดีเลยนะ ดีเลยนะสิ่งร้ายๆมันกำลังจะจบอ่ะแต่มันต้องได้รับผลกระทบบ้าง แล้วก็เป็นเป๊ะมาก31ธันวา ดาวพระเกตร่วมดาวพฤหัสเนี่ยนะก็ชวนนะทำบุญทำความดีท่านที่ ศาสนิกอื่นนะทำบุญ ทำความดีตามหลักศาสนาของท่าน นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสากลนะ ทำความดีทำประโยชน์ให้กับคนอื่นทำประโยชน์ให้กับโลกมนุษย์นะไม่จำเป็นจะต้องจำเพาะเจาะจงนะในเรื่องของไอ้ เฉพาะแค่เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเฉพาะเรื่องอะไรต่างๆนะ ขอให้ปฏิบัติดีทำความดีต่อโลกมนุษย์ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตามหลักศาสนาหรือตามหลักความพึงพอใจนะจะทำบุญกับศาสนาหรือทำบุญกับมูลนิธิการกุศลใดๆต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับนะ ก็เรียกว่าจบปิดจ็อบในปีนี้อย่างถือว่าสวยงามนะ ไม่เจ็บไม่ร้ายนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตสูงด้วย นะครับก็ขอให้ ก้าวต่อไปปี 2567 แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันเพราะเดี๋ยวจะเอาทิศทางแผนที่เข็มทิศทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใช้ในปี 2567 มาฝากกันในโอกาสต่อไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภกราบขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และฝากใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับพลังคู่อสีติธาตุความปังมาเยือนชัวร์ๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ